มาที่ข่าวเรื่องของพริกขี้หนูที่โคราชนี่เขาบอกว่าพริกแพงราคาเนี่ยสูงถึงเม็ดละหนึ่งบาท สาเหตุเนี่ยเขาบอกมาจากหลายปัจจัยนะทั้งเรื่องของน้ำท่วมที่ภาคใต้ส่งพริกไปขายที่อีสานไม่ได้เรื่องของการขนส่งในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่มันติดขัดก็เลยทำให้เกิดปัญหาขึ้นมา กรณีมีข่าวบอกว่าประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาออกมาเปิดเผยบอกว่าพริกขี้หนูในตลาดสดเนี่ยราคาแพงขึ้น โดยบอกว่าเนี่ยนะครับ เนื่องจากปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยพื้นที่ภาคใต้ได้มีการประสบปัญหาน้ำท่วมทำให้เกษตรกรไม่สามารถปลูกพริกส่งขายทำให้พริกขี้หนูในพื้นที่ อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาสูงถึงเม็ดละหนึ่งบาท
อาศัยให้ลูกมา
ล่าสุดผู้สื่อข่าวสอบถามนางบัวลอยสายคล่องอายุ สี่สิบเก้า ปีเป็นเกษตรกรผู้ปลูกพริกขี้หนู เธอบอกว่าเธอปลูก ห้า ไร่ปลูกมานานกว่า ยี่สิบ ปี ปีนี้
สี่สิบห้า
ยังคงขายพริกสดในราคากิโลกรัมละสามสิบเจ็ดบาท
ก่อนนะพริกดินนะขายสี่สิบห้า
อันนี้คือหน้าสวนนะฮะ ส่วนพริกแห้งหรือพริกแดงขายกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท ขายตามราคาราคาปกติมาหลายปี ส่วนสาเหตุที่พริกราคาแพงขึ้นน่าจะเกิดจากพ่อค้าแม่ค้าคนกลางนำไปปรับราคาให้สูงขึ้น เพราะมีการซื้อขายพริกกันหลายต่อ อีกอย่างก็คือปัญหาอย่างที่บอกคือภาคใต้น้ำท่วมไม่สามารถส่งพริกขึ้นมาขายทางพื้นที่ภาคอีสานได้ เอาเดี๋ยวลองฟังหน่อย
เอออาทิตย์ก่อนน่ะขายสี่สิบห้า
แล้วที่เขาไปขายเอ่อเม็ดละบาทเนี่ย มันมันแพงเพราะอะไรครับ
มันหลายต่อ
อ๋อ
เองส่งแม่ค้าแม่ค้าก็ไปส่งต่อส่งต่อมันก็หลายต่อตะสวนเขาซื้อไปราคานี้เขานี่พวกพ่อค้ามารับซื้อเขากินอีกต่อหนึ่งเขานี่ก็พอคนมารับก็กินอีกต่อหนึ่ง มันหลายต่อ
แต่จริงๆราคาพริกก็ยังคงปกติเหมือนเดิม
จ้ะ
เรื่องนี้เห็นว่าทางผู้ว่าโคราชเนี่ยสั่งการให้ทางพาณิชย์จังหวัดเนี่ยลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วนะครับ ซึ่งจากการตรวจสอบกรณีข่าวว่าพริกแพงเม็ดละบาท เขาบอกว่าแยกออกเป็นสองส่วนก็คือด้านการผลิตและด้านการตลาด เรื่องของการผลิตเกษตรกรเนี่ยเริ่มเพาะปลูกพริกได้ในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน หลังจากนั้นใช้เวลาในการเพาะปลูกประมาณ เก้าสิบ วัน ผลผลิตต่อไร่ได้ประมาณ สองพัน กิโลกรัมต่อไร่ โดยผลผลิตจะออกเยอะและสุกเร็วในช่วงที่อากาศร้อนส่วนด้านการตลาดผู้ประกอบการได้ซื้อพริกมาจากจังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดศรีสะเกษและตลาดไทย และเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดทำให้การขนส่งค่อนข้างยาก ประกอบกับช่วงปลายเดือนธันวาคม หกสาม อากาศเย็นทำให้ผลผลิตออกน้อยและสุกช้า ทำให้ราคาในช่วงปลายเดือนธันวาคม ต่อเนื่องถึงต้นเดือนมกราคมปีนี้ ราคาปรับตัวขึ้นสูงถึงกิโลกรัมละ สองร้อยสี่สิบ บาทนะครับ กิโลกรัมละ สองร้อยสี่สิบ บาทซึ่งถือว่าเป็นเหตุสุดวิสัยจากสภาพอากาศทำให้ราคามีการปรับตัวสูงขึ้น แต่ปัจจุบันสภาพอากาศเริ่มร้อนขึ้น พริกเนี่ย มีผลผลิตเนี่ยออกมาได้ตามปกติ ประกอบกับรัฐบาลได้มีการผ่อนคลายมาตรการเรื่องการขนส่ง ก็เดี๋ยวจะทำให้สภาวะของราคาเนี่ยจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้นะครับ โดยราคาจำหน่ายในตลาดจะกลับมาอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ หนึ่ง ร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ขายปลีกจะอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท และจะมีราคาที่มีแนวโน้มลดลงใกล้เคียงกับราคาของปีที่ผ่านมา นี่นะครับ เขาบอกเหตุผลมันเป็นแบบนี้ แม่ค้าขายผักสดในตลาดแม่กิมเฮงอยู่ที่เขตเทศบาลนครนครราชสีมา นางวงเพชรสังคพงศ์บอกว่าตั้งแต่ปลายปีเป็นต้นมาเนี่ยราคาพริกเนี่ยแพงมากขึ้นเกือบเท่าตัว เดิมซื้อแค่กิโลกรัมละ สามสิบถึงสี่สิบ บาท แต่ตอนนี้สินค้าไม่มีต้องรับซื้อแบบเป็นถุงมาถุงละ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็มาแบ่งขายหน้าร้าน แล้วก็มีการปรับราคาให้สูงขึ้นนิดหน่อย ส่วนสาเหตุที่แพงเนื่องจากก่อนหน้านี้จังหวัดนครราชสีมาประสบปัญหาภัยแล้ง ต้นพริกแห้งตายเป็นจำนวนมากผลผลิตจึงออกน้อย และกระทบยาวมาถึงปัจจุบัน เอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
มัน มันแล้งช่วง ช่วงตอน ตอนกลาง ๆ ปีอะค่ะ แล้วก็มันเหมือนกับมันมีโรคระบาดด้วย แบบโรคระบาดเกี่ยวกับพริกอะค่ะ มันเป็นขึ้นรามั่งอะไรมั่ง อย่างเงี้ยค่ะ ก็จากที่เคยปลูก ๆ กันได้ ก็ส่วนมากก็จะเป็นตายหมด เขาก็เลยไม่ค่อยปลูกกัน เลยทำให้พริกแพง ใช่ เพราะเมื่อก่อนมันแค่โลละ สามสิบสี่สิบ ตอนเนี้ยถุงหนึ่งอะ พันห้าพันหก นะคะ สิบ โล แล้วไม่เต็ม สิบ โลด้วยค่ะ แล้วไหนเราจะมาคัดออก บางทีก็มีเน่ามีเสียด้วยค่ะ ตอนนี้เศรษฐกิจแบบนี้ด้วย แล้วก็คนก็ตังค์น้อยด้วย อยาก อยากให้ดูแลนิดหนึ่ง
นี่นะครับ ฟังฟังดูจากหลายคนนี่โอ้โหหลายเหตุผลเหลือเกินที่ทำให้พริกแพง ไม่รู้ว่าเหตุผลไหนเป็นเหตุผลหลักกันแน่ ส่วนที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยผู้สื่อข่าวไปที่ตลาดลำพูอยู่ในเขตเทศบาลนครขอนแก่นไปสำรวจราคาพริก เห็นว่าพริกเนี่ยราคาตอนช่วงปีใหม่เนี่ยต้นปีนะต้นปีที่ผ่านมา สองร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สองร้อย บาทนะราคาพริกสดนี่นะครับพ่อค้าแม่ค้าที่ ขายของอยู่ที่นี่เนี่ยก็บอกว่าไปรับมาจากตลาดศรีเมืองทองขอนแก่นซึ่งเป็นซึ่งเป็นแหล่งรวมพืชผักที่มาจากทั่วทุกภาคของประเทศไทยแล้วก็เอามาขายที่ตลาด บางลำพูแห่งนี้โดยที่พริกสดมีราคาเขาบอกว่าช่วงปีใหม่เนี่ยสองร้อยห้าสิบต่อกิโลกรัมนะครับตอนนี้ก็ราคาปรับลดลงมาบ้างอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละสองร้อยบาทเอามาแบ่งขายขีดละยี่สิบบาท ยี่สิบบาทนี่ได้พริกเนี่ยประมาณสักสามสิบเม็ดหรือตกแล้วเม็ดหนึ่งประมาณเจ็ดสิบสตางค์นะยังไม่ถึงบาทนะฮะ ลูกค้าที่มาซื้อเนี่ยก็บ่นบอกว่าพริกเนี่ยมีราคาแพงทางแม่ค้าพ่อค้าเองก็งงยังไม่ทราบสาเหตุชัดเจนเหมือนกันว่าพริกสดเนี่ยที่ราคามันสูงขึ้นเป็นเพราะอะไรนะครับเห็นว่าปกติเนี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทมาปีนี้เนี่ยพริกเนี่ยทะลุถึงสองร้อยกว่าบาทต่อกิโลกรัม นี่นะครับคุณผู้ชมฮะ ก็เดือดร้อนไปทั่วโดยเฉพาะคนชอบกินเผ็ด นี่ส่งผลกระทบต่อวงการส้มตำ วงการยำอะไรต่างๆที่ต้องใช้พริกหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ เออ นี่นะครับ มีหลายคนเนี่ยที่ติดตามข่าวนี้ทางโซเชียลเนี่ยบอกว่าก็ไปดูหลายพื้นที่ก็มีปัญหาเหมือนกันนะ กำละยี่สิบนี่กำมาให้เบาๆด้วยนะครับนับดูแล้วเนี่ยไม่ถึงยี่สิบเม็ดอะไรทำนองนี้ ก็สะท้อนปัญหามา